นางภาวนี ณ สายบุรี รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการจัดการขยะเหลือศูนย์ โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐานจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนปลอดขยะระดับประถมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาส รางวัลถ้วยพระราชทานประจำปี 2562 โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้นำแนวคิดการจัดการขยะเหลือศูนย์ Zero Waste โดยใช้หลัก 3RS คือ Reduce ลดปริมาณขยะ Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle นำไปแปรรูปใหม่ มาส่งเสริมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2556 เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับสถานศึกษา ในการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร เริ่มที่ต้นทาง และขยายผลสร้างความยั่งยืน ด้วยการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ การจัดการขยะเหลือศูนย์ระดับโรงเรียน ซึ่งศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการจัดการขยะเหลือศูนย์โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐานมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ ตัวอย่างความสำเร็จไปยังโรงเรียนอื่นๆ และชุมชนที่อยู่โดยรอบได้อย่างยั่งยืน ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วม สร้างสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับโรงเรียน ชุมชน และสังคมไทย ด้วยมุ่งหวังให้โรงเรียนสะอาด และมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และปลูกจิตสำนึกให้กับทุกคนในโรงเรียน ภายใต้ศรีฐาน Zero Model ที่ใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบและครบวงจร ช่วยลดและคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ด้วยนักรบสิ่งแวดล้อม แกนนำนักเรียนจิตอาสาจัดการขยะ ตัวอย่างที่ดีในการดำเนินงานวิถีปลอดขยะที่ถูกส่งต่อรุ่นต่อรุ่น และขยายผลไปยังชุมชนโดยรอบทำให้ภายใน 5 ปี ตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2561 ขยะจากร้านค้าภายในโรงเรียน ประเภทแก้วน้ำพลาสติก ขวดน้ำพลาสติก หลอดดูดน้ำ ไม้เสียบลูกชิ้น ลดลงประมาณ 1.85 ล้านชิ้น ขณะที่ถุงใส่ลูกชิ้น ลดลงประมาณ 1,000 กิโลกรัม ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อได้มากกว่า 3.9 ล้านบาท